สวัสดีค่ะ Proud Limpongpan ผู้บริหารฝ่ายการตลาดของ Zipmex นะคะ พราวรับผิดชอบดูแลเรื่องการตลาดทั้งในไทย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ฟังเรื่องราวจากคุณมาร์คัสแล้วนะคะ คุณมาร์คัสได้มาร่วมก่อตั้ง Zipmex กับดร.เอกลาภเมื่อปลายปี 2018 ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ทายสิคะว่า Zipmex เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่แล้ว ณ ตอนนี้ค่ะ Zipmex ของเรามีมูลค่าหลักหลายร้อยล้าน US ดอลลาร์แล้วค่ะ แล้วเรากำลังมุ่งไปสู่การเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลักพันล้าน US ดอลลาร์ในไม่ช้านี้ เรามาดูกันนะคะว่าตั้งแต่ช่วงเวลาที่เราเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆ จนถึงณตอนนี้เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่แล้ว เห็นได้นะคะจากต้นปี 2020 ค่ะ จนถึงณวันนี้ ระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีกว่าๆเท่านั้น Zipmex มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดเจน และตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่มาลงทะเบียนกับเรามีเกือบ 1 ล้านคนแล้วค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แนวโน้มปริมาณการเทรดจะสูงขึ้นถึง 10,000 ล้าน US ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ จะอยู่ราวๆ 3 แสนล้านบาทค่ะ มาดูเรื่อง deposit นะคะ หรืออาจจะพูดได้ก็เป็น assets under management AUM ซึ่งจากเดิมที่เรามีอยู่ประมาณตอนนี้นะคะ 360 ล้าน US ดอลลาร์ เราคาดว่าภายในอีก 2 ปี แค่ 2 ปีนะคะ เราจะมีลูกค้าเข้ามาฝากเงินกับที่ Zipmex เพิ่มขึ้นถึงประมาณ 8,000 ล้าน US ดอลลาร์เลยค่ะ หลายท่านค่ะ อาจจะทราบว่า Zipmex เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ที่มีการรองรับและอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.แห่งประเทศไทย แต่เราไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะคะ เรามีหลายประเทศแล้ว แล้วเราก็มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ เรามั่นใจค่ะว่าเราจะไปได้มากกว่านี้ เราเลยมีการให้ความรู้ มีการให้ความดูแล เป็นแรงผลักดัน แล้วก็เสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้าของเราค่ะ เราได้เพิ่ม products ของเรานะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เราจึงไม่ได้เป็นแค่ exchange นะคะตอนนี้ แต่เราอยากที่จะมี product ที่หลากหลายให้กับลูกค้าของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรด การออม หรือว่าการใช้จ่ายนะคะ จาก Zip Trade ค่ะ เรามีการเติบโตได้ถึง 256% ตั้งแต่ต้นปีนี้ ในเชิงของ Zip Up นะคะ ซึ่งเป็นการออมแบบกระแสรายวัน หรือไม่ก็เป็น Zip Lock ที่เป็นการออมแบบฝากประจำ 45 วัน มีคนเข้ามาสนใจมาร่วมลงทุนกับเราได้เยอะมาก ทำให้เรามีการลงทุนเพิ่มถึง 450% ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เราได้ launch โปรแกรม Zip Spend ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 เดือนค่ะ มีบริษัทชั้นนำในประเทศไทยตั้งหลายบริษัท ทั้งบริษัทเอกชน บริษัทมหาชน เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะดำเนินธุรกิจกับเรา มากกว่าตอนนี้ 100 บริษัทแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีโทเค็นค่ะ Product สุดพิเศษที่จะทำให้เราแตกต่างและก้าวกระโดดไปกว่าคนอื่น ไม่เหมือนใครคนอื่น นั่นก็คือ Zipmex Token หรือ ZMT ค่ะ ซึ่ง Zipmex Token เนี่ยนะคะ มีจำนวนแค่ 200 ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีมากกว่านี้แล้วนะคะ และเป็นโทเค็นที่มีการซื้อขายสูงถึง 1,000 ล้าน US ดอลลาร์ นับตั้งแต่เริ่มที่เราเปิดมาสิ้นปีที่แล้วค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการที่คุณเข้ามาถือครอง Zipmex Token นี้ คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ตั้งแต่ day one เลยค่ะ แล้วถ้าคุณมีโทเค็นนี้นะคะจำนวนตั้งแต่ 20,000 เหรียญเป็นต้นไป คุณก็จะได้ก้าวสู่การเป็น Zip Crew ซึ่ง Zip Crew คือ the most coveted loyalty program in Asia และตอนนี้นะคะเรามี Zip Crew มากกว่า 600 คนในหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ทุกท่านคะ ลองดูกราฟนี้สิคะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า Zipmex Token นี้ได้รับการยอมรับที่สูงมาก ซึ่งมันทำให้ราคาของ Zipmex Token ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 1,180% เลยค่ะ เมื่อเทียบกับราคาเมื่อปีที่แล้วนะคะ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะคะ ล่าสุดค่ะ Zipmex ได้เปิดตัว พาเราไป Unlock a whole new world โดยการที่เรา launch Zip World เป็น the most exclusive lifestyle privilege platform รวมถึงเราให้โอกาสลูกค้าเรานะคะ เข้ามาแลก smart discount superb experiences แล้วก็ special products ค่ะ แน่นอนนะคะว่าแต่ละ experience แต่ละ products ของเรานี่เราคัดสรรแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่พรีเมียมสุดพิเศษมาให้ลูกค้าเราทั้งนั้นเลยค่ะ เชื่อไหมล่ะคะ ว่าบางชิ้นเนี่ยนะคะ หมดเกลี้ยง sold out ภายในแค่ 60 วินาทีเลยค่ะ Partners ของเราค่ะ มีทั้ง High Fashion ร้านอาหารจานพิเศษ หรือไม่ก็เครื่องดื่มสูตรเฉพาะ ที่ทำให้ลูกค้าของ Zipmex มอบถึงลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ จากความสำเร็จที่ผ่านมาของเรา เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ ลองคิดดูสิคะ จะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถใช้คริปโตของคุณที่ไหนก็ได้ในโลก ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณสามารถที่จะแลกโทเค็น IEO ได้ก่อนใคร ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณสามารถเป็นเจ้าของ NFT ชิ้นเดียวบนโลกนี้ไม่เหมือนใครเลย ไปดูกันนะคะว่า Zipmex เนี่ยจะทำอะไรกันบ้าง Zipmex ได้จับมือกับ Visa ค่ะ เพื่อ launch card Supercharge with ZMT ซึ่งลูกค้าของ Zipmex สามารถที่จะใช้บัตรนี้นะคะ แล้วนำไปใช้จ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ที่ไหนก็ได้ในโลกที่รับ Visa ค่ะ และหลายท่านนะคะก็อยากจะเป็นเจ้าของโทเค็นใหม่ ๆ ใช่ไหมคะ ซึ่ง Zipmex ของเราได้มีการ launch Z Launch ที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นเจ้าของโทเค็นใหม่ ๆ นี้ได้ก่อนใคร ในไม่ช้านี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะคัดสรรแต่โทเค็นที่มีคุณภาพสู่มือท่านอย่างแน่นอนค่ะ หลายท่านในนี้นะคะอาจจะเคยได้ยินหรือรู้จักกับเรื่อง NFT มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่ง NFT นี้คือเหรียญดิจิทัลที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใคร เช่น งานศิลปะ ไฟล์ ไอเทมเกม เพลง ตลาดของ NFT เนี่ยกำลังมาแรง และมีมูลค่าเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่ง Zipmex ก็จะไม่พลาดที่จะเอาประสบการณ์ดีๆนี้นะคะ มาให้กับลูกค้าคนพิเศษของเราค่ะ สิ่งที่ทำให้ NFT ของ Zipmex เนี่ยเหนือระดับไม่เหมือนใครนะคะ คือการที่คุณสามารถที่จะเอา NFT เนี้ยไปแลกสินค้าจริงจับต้องได้ด้วยค่ะ เนื่องจากการที่เรามีpartner ที่สามารถส่งมอบ Product สุดพิเศษนี้สู่มือคุณค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในขณะนี้เรามีpartner ที่ให้ความไว้วางใจ และมอบการลงทุนกับเราอาทิเช่น Plan B และก็ Marco ค่ะ บริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ระดับภูมิภาคที่มาร่วมกับ Zipmex เพื่อจะสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ นี่นะคะเป็นการที่เรายกระดับสื่อโฆษณาที่คุณคุ้นเคย ไปสู่สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ บางท่านนะคะอาจจะไม่ทราบว่า Plan B กับ Marco เนี่ยไม่ได้มีแค่สื่อโฆษณาอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่อง e-sports gaming entertainment อีกด้วยค่ะ เราจึงเอาคอนเซปต์ play to earn เล่นเกมไปด้วยได้ point แล้วก็เอามาแลกเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลได้อีกด้วยค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ธนาคารระดับ top top ของประเทศ มาร่วมลงทุนกับแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัล และ Zipmex ได้รับเกียรตินั้นค่ะ โดยการที่เรามีผู้สนับสนุนอย่างกรุงศรีเฟโนเวทจะทำให้เราก้าวสู่การที่จะเป็น crypto bank แบบแท้จริงเลยค่ะ การที่สถาบันการเงินที่คุณคุ้นเคย มาร่วมจับมือกับแพลตฟอร์มแห่งอนาคตอย่าง Zipmex จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมทางด้านการเงินที่คุณคาดไม่ถึง และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ Zipmex ของเรามุ่งมั่นที่จะส่งมอบบริการที่สร้างประโยชน์และความพึงพอใจให้กับลูกค้าของเราค่ะ โดยเราได้นำคอนเซปต์ glocalization มาใช้นั่นก็คือ think global แต่ understand local เราได้นำ best practice ทางด้านการเงิน ทางด้านเทคโนโลยี ระดับโลกมาผสมผสานกับความที่เราเข้าใจลูกค้าแต่ละประเทศของเราค่ะ จากทั้งหมดที่เรามีในวันนี้นะคะ และในอนาคตที่เรากำลังสร้างไปด้วยกัน ทาง Zipmex ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เชื่อมั่นในตัวเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมทรงคุณภาพของเราที่มาจากหลากหลายประเทศ 16 ประเทศทั่วโลก เราให้ความสำคัญในความเท่าเทียมกันด้วยค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเป็น FinTech Company แต่เราก็มีผู้หญิงมากถึง 40% ในบริษัทเราด้วยค่ะ ทั้งลูกค้าและทีมงานของเราเปรียบเสมือนขาสองข้างที่เรายืน และขาสองข้างนี้ค่ะ จะนำพาให้เราวิ่งไปสู่อนาคตที่สดใสไปด้วยกัน ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณลงทุนกับ Zipmex อนาคตคุณจะดีขึ้นขนาดไหน จินตนาการทั้งหมดเป็นไปได้ที่ Zipmex Imagine that.